ว่าเวลาเล่นกันแล้วก็อำกันไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยตลกต้องอำได้
ผมจะบอกให้นะตลกอำกันได้ต้องใช้กับคนอื่นๆแต่ที่อำไม่ได้คือคือพี่
ใช่
ใช่
อำไม่ได้อะไรกูอำไม่ได้อะไร
นี่ไง
กูอะเป็นตลกรุ่นไหนแล้วอาจารย์แล้วอาจารย์ปู่แล้วกลายเป็นของเล่นพวกมึงแล้วตบคนแก่มันฮาตรงไหนกูถาม
โอ้ตบคนแก่
ก็ไม่รู้ไม่รู้
พี่พี่อย่ามาพูดให้สังคมดูว่าโอ้โหตัวเอง
เราไปทรมานเขา
โดนเด็กๆทรมานอะไรขนาดนั้นเลย
ลุงอะยื่นหัว
ตอนไหนกูอยากจะรู้
ผมขอแล้วกันนะเอาถ้าต่อไปก็อำกันเบาๆนิดนึงแล้วก็เวลาตลกเล่นกันมันต้องอำกันได้ นะบางทีมันก็เป็นเรื่องจริงบวกสิ่งไม่คาดคิดที่น้องเอามาอำกันแล้วก็ไปขยายกันต่ออะไรกันว่ากันไปคนดูเดี๋ยวนี้เขารู้แล้วว่าเฮ้ยอันนี้หยอกอันนี้จริงอันนี้เล่นเขารู้เข้าใจ
ไอ้เจี๊ยบอ่ะอ้าวอำไม่ได้ไอ้เจี๊ยบอ่ะไอ้เจี๊ยบอ่ะ
เรื่องอะไรผมไม่มีอ่ะ
มึงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอามึงเล่นช้าลง ไม่เหมือนสองปีสามปีที่แล้วอ่ะไอ้เจี๊ยบมั่งโอ้โหโชว์โชว์โชว์
คือเราถามไปปุ๊บตอบทันทีแต่พอมาถามไปฮะ
เออช้า